สวัสดีค่ะ น้องเปิ้ลคนสวย สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีจ้าพี่ยายาจากประเทศอังกฤษจ้ามื้อนี้พี่ยายาก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆเช่นเคยค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็ใจที่จะแบ่งปันนะคะ ไปเรื่อยๆจนถึง เก้าสิบ วันเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะเป็นกำลังใจด้วยค่ะเปิ้ลก็อยู่อังกฤษอุ้ยขอบคุณจ้าคนอังกฤษมีแต่คนสวยๆเนาะ <laughs> เอออยู่ประเทศอังกฤษคือกันจ้ามื้อนี้เนาะ มื้อนี้หนาวค่ะพี่น้อง <laughs> โฟกัสนะคะมื้อนี้พี่ยาสิมาแนะนำวิธีโฟกัสค่ะ โฟกัสแบบไหนที่ทำให้ชีวิตของเราปังค่ะเขาต้องโฟกัสด้านดีชีวิตเขาถึงจะปังกับพี่น้องนะคะเออวันนี้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหนื่อยว่ะเออเราอยากปลดล็อกชีวิตจังเลย ไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันเจอปัญหามากมายนะทุกคนเกิดมาล้วนเจอปัญหามากมายกับทุกคนคะผู้นั้นกับพ่อผู้นี้กับพ่ออู้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันกับแฟน เดี๋ยวบางคนก็ทะเลาะกับแม่ บางคนก็ทะเลาะกับแฟน บางคนก็มีปัญหากับลูก มีปัญหากับสามี มีปัญหากับคุณหลวง มีปัญหากับเมีย มีปัญหากับเพื่อน ทุกคนมีปัญหา บางคนก็ไม่ถูกกันกับเพื่อนร่วมงาน ทุกคนเกิดปัญหาหมดในชีวิต แต่นะคะถ้าเราโฟกัสแต่ปัญหา โฟกัสปัญหา ปัญหา ปัญหา ปัญหามันก็ยิ่งจะสะสมนะคะ มันก็ยิ่งจะมาพอกพูนนะคะ มันก็ยิ่งจะเยอะแยะไปหมดนะคะ มันจะเจอแต่ปัญหาเข้ามา ถ้าเราโฟกัสด้านเดียวคือโฟกัสปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะพี่ยาย่าจะพาเรานะคะไปโฟกัสด้านดีกันออกจากปัญหาให้ไวค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเรา ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องหนี้นะคะ ปัญหาเรื่องความรักนะคะ ถ้าเป็นปัญหาเรื่องเงินนะคะ ง่ายมากค่ะทุกคนคะ ถ้าปัญหาเรื่องเงินนะคะ เราก็ต้องหางานเพิ่มพี่น้อง ถ้าปัญหาเรื่องเงินนะคะ คนเราส่วนมากเนี่ยจะเกิดจากปัญหาเรื่องเงิน เอ้า เงินไม่พอใช้ เงินไม่พอใช้นี่ เอาเงินไม่พอให้ทางบ้าน เงินไม่พอส่งลูก น่าจะเป็นปัญหาเรื่องใหญ่เลยนะคะ คือเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องแก้ปัญหาด้วยการหางานเพิ่มนะคะ หางานเพิ่ม งานที่เราทำอยู่นะมันเป็นงานเลี้ยงชีวิต หรือเป็นงานสร้างชีวิต ถ้าเป็นงานเลี้ยงชีวิตก็เหมือนกับเราทำแบบงานลูกจ้าง งานประจำแบบนี้ค่ะนะคะ เราก็รู้ว่าเงินเดือนเราได้เท่าไหร่นะ ถ้าเราไม่ทำเพิ่ม มันก็จะได้เท่าเดิม เอาได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน มันก็ สองหมื่นห้าพัน อยู่ดีนะคะ เดือนหน้ามันก็ สองหมื่นห้าพัน อยู่ดี เพราะฉะนั้นให้เรารู้ว่างานที่เราทำอยู่มันเป็นงานเลี้ยงชีวิต แต่ถ้างานสร้างชีวิตนะ มันก็จะมีเงินไม่จำกัดเพดานนะคะ ถ้างานสร้างชีวิตจะมีเงินไม่จำกัดเพดาน เราก็ไปดูนะ ไปอ่านหนังสืองานสี่ด้านเงินสี่ประเภทนะคะ ของ T. Harv Eker แล้วเราจะเข้าใจว่านะคะ เราต้องทำอย่างไรนะคะ เราถึงจะมีนะคะ จะมีรายได้มากขึ้นนะคะ บางคนนะคะ อุ้ยมีปัญหาการเงิน พี่ญาญ่าบอกเอ้าก็ไปขายเฮ็ดเฮ็ดงานเสริมเพิ่มเพิ่มเพื่อหาเงินอ้าวบางคนเขียน inbox มาถามพี่ญาญ่าหนูไปขายสินค้าออนไลน์นะหนูโพสไม่มีคนซื้อเลยนะถามว่าหนูโพสกี่วันนะเขาบอกว่าเขาโพสเพิ่งโพสได้ หกเจ็ด วันไม่มีคนซื้อหนูก็เลยเลิกโพสหนูก็เลยเลิกทำป๊าดนะคะทุกคนขานะคะ พี่ญาญ่านะตอนที่เราขายของออนไลน์พี่ญาญ่านะโพสเป็นสามเดือนค่ะถึงมีลูกค้าถึงมีลูกค้าคนหนึ่งนะพี่ญาญ่าดีใจมากกระโดดโลดเต้นตื่นเต้นมากนี่นะคะเพิ่งโพสได้แค่เจ็ดวันก็ท้อแล้วนะคะถ้าเราเป็นแบบนี้นะคะเราจะไม่สามารถที่จะมีเงินมาเลี้ยงครอบครัวเราได้เลยเพราะเรานะคะมีความคิดนะคะ เป็นแบบคนล้มเหลวถ้ามีความคิดแบบคนล้มเหลวจะเป็นลักษณะนี้ค่ะเราต้องใช้ความคิดของคนสำเร็จคนสำเร็จเขากัดไม่ปล่อยเขาทำสม่ำเสมอนะคะเขาทำจนเขาได้ไม่ได้ไม่เลิกนะคะเราเพิ่งไปโพสต์ขายแค่หนึ่งอาทิตย์เราเลิกทำแล้วนะคะนั่นคือเรานะคะต้องไปทบทวนวิธีคิดใหม่แล้ววิธีคิดของเราไม่ผ่านเลยนะคะไปโพสต์ขายแค่อาทิตย์หนึ่งนะคะมันต้องมีมันต้องมีพลังที่จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้ก็ขายได้เว้ยโพสต์ต่อไปอ้าวพรุ่งนี้ขายไม่ได้วันมะรืนขายได้เว้ยอ้าวอาทิตย์นี้ขายไม่ได้อาทิตย์หน้าก็ขายได้เราต้องมีการสร้างพลังให้กับตัวเองเพื่อที่เราจะไปต่อนะคะไม่ใช่ว่าเราจะทำให้เราอะนะคะไม่มีพลังนะคะเราต้องเป็นความคิดของคนสำเร็จเอาความคิดของคนสำเร็จมาอ้าวอาทิตย์นี้ขายไม่ได้นะคะสวัสดีค่ะอาทิตย์นี้ขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะอาทิตย์หน้าเอาเดือนนี้ขายไม่ได้ไม่เป็นไรเดือนหน้าฉันก็ขายได้เดือนหน้าขายไม่ได้ไม่เป็นไรเดือนต่อไปก็ขายได้ถ้าฉันขาย
ไม่เลิกโพสต์เราต้องมีลักษณะแบบนี้การที่จะเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองและเพื่อให้เราไปต่อเพื่อให้
ที่จะนะคะไปนะ คือประสบความสำเร็จน่ะมันต้องมีพลังบอกตัวเองสั่งตัวเองสั่งจิตสำนึกของเรานะคะถ้าเราไม่สั่งเขาเขาไม่ไปต่อนะถ้าเราบอกอุ้ยขายไม่ได้โอ๊ยเลิกเฮ็ดแล้วนะคะแป๊บเดียวก็เลิกทำนี่คือเราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะการที่เรานะคะจะประสบความสำเร็จได้เราจะต้องไม่โฟกัสด้านลบค่ะทุกคนคะนะคะเราจะต้องโฟกัสด้านดีนะในด้านดีของเราเท่านั้น ปัญหามาเรารู้ว่ามันเป็นปัญหาแต่เราจะมองหาข้อดีจะมองหาข้อดีเอ้าปัญหานี้มาทำให้ฉันมีปัญญาแก้เว้ยเออมีสติเอ้าปัญหานี้มานะทำให้ฉันทุกข์ใจโอ้ยทุกข์หลายปวดหัวโอ้ยบ่มีความสุขนะเรายิ่งพร่ำบ่นแบบนี้เราจะยิ่งจมปักอยู่กับปัญหานะคะปัญหามันก็จะเพิ่มขึ้นขยายใหญ่ขึ้นเพราะเราไปให้พลังมันเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่โฟกัสปัญหาเราจะโฟกัสด้านอื่นเราก็บอกไปเลยสิว่าไม่เป็นไรล่ะปัญหามาฉันมีปัญญาแก้นะ ฉันอะไม่ใช่คนแรกที่มีปัญหาฉันไม่ใช่คนแรกของโลกเว้ยที่มีปัญหานี้ ฉันไม่ใช่คนแรกของโลกไว้ที่ทุกข์คนอื่นเขาก็ทุกข์เหมือนกัน คนอื่นเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน เราต้องสั่งตัวเองแบบนี้ เราถึงจะสามารถไปต่อได้นะคะ เราจะต้องไม่จมปากกับปัญหา เราต้องดึงตัวเองขึ้น พยุงตัวเองขึ้น เพื่อที่จะให้เรานะคะมีพลังที่จะสามารถนะคะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เราต้อง up level ชีวิตของเรานะคะเราต้องใส่พลังให้กับเรานะคะเราต้องไปให้สุด เราหยุดที่ความสำเร็จ เราจะไม่ท้อไม่ถอยนะคะ ถ้าเรานะแค่โพสต์ขายของไม่ถึงอาทิตย์แล้วเราบอกว่าขายไม่ได้นะพอเราบอกว่าขายไม่ได้ จิตใจเราก็จะห่อเหี่ยวลง พอเราบอกตัวเองว่าขายไม่ได้ เราก็จะขายไม่ได้ และเราก็จะบอกเฮ้ยมันคงไม่ใช่ way ของฉันว่ะ เราก็จะเลิกทำนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราบอกตัวเองว่า ไปต่อไม่ได้แล้วเว้ยกูเฮ็ดไม่ได้แล้วเว้ยก็ไม่ได้จริง ๆ ค่ะ คุณเลิกทำเลย ถ้าคุณพูดแบบนี้ เพราะคุณไม่สามารถที่จะไปได้ แต่ถ้าคุณสั่งตัวเองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยถ้าฉันนะไม่สำเร็จในธุรกิจนี้ฉันไม่เลิกทำคือเราต้องกัดไม่ปล่อยเราต้องสั่งตัวเองแบบนี้ ไม่สำเร็จไม่เลิกทำหรือถ้าเราขายสินค้าตัวนี้ ถ้าขายไม่ได้กูไม่เลิกขายเว้ยกูจะไปต่อเว้ยเอาให้ได้เว้ยฉันต้องเอาให้ได้นะพอเราพูดกับตัวเองสั่งจิตใต้สำนึกของเราแบบนี้ เราจะมีพลังและเราสามารถที่จะขายได้ต่อไป พอเราขายได้เราจะรู้สึกมีความสุข เราจะรู้สึกสะใจเว้ยกูสำเร็จเว้ยได้เว้ยขายได้ชิ้นเดียวก็สำเร็จอะนะขายได้ชิ้นเดียวก็สามารถที่จะเอามาบอกเพื่อนฝูงเอามาแบ่งปันได้ว่าเฮ้ยฉันขายสินค้าได้ตัวหนึ่งมีน้องคนหนึ่ง เขานะคะเขาขายสินค้าได้ตัวหนึ่งนะแล้วเขาก็โพสต์นะทำกล่องน่ารักมากนะแล้วก็เดินไปเขาก็ถ่ายรูปไปนะคะแล้วก็เอาไปส่งไปรษณีย์ก็ถ่ายรูปก็บอกสินค้าก กล่องเดียวคนเดียวซื้อคนเดียวก็ส่งเขาทำไปนะเอาไปส่งไปรษณีย์เชื่อไหมวิวเยอะมากเขาได้วิวเยอะมาก และน้องเขาได้ขายสินค้าดีมาก เพราะว่าเขานะคะเขาไม่ท้อถึงแม้มีกล่องเดียวเขาก็มีพลังนี่คือเขาเป็นคนที่โฟกัสนะแล้วก็ถึงแม้มีขายได้กล่องเดียวเขาก็ภูมิใจเขาก็รู้สึกดีใจและเขาก็เอาสินค้าไปส่ง มีคนไป ไปกดไลค์นะคะยอดวิวสูงมาก แล้วก็มีคนมาอุดหนุนน้องเขาขายดีมาก เห็นไหมคะเกิดจากแค่ขายแค่กล่องเดียว สินค้าแค่ชิ้นเดียว เพราะว่าเขาไม่ท้อไม่ถอยกับชีวิตถึงแม้ว่าปัญหาโควิด ปัญหาโน่นนี่นั่นเขาไม่เคยเอาข้ออ้างมาเป็นเงื่อนไขนะคะเขาไม่มีข้ออ้างให้กับความสำเร็จนะคะ ถ้าเรานะยังมีข้ออ้างอยู่ อุ้ยเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อน เอาไว้ให้ลูกเรียนจบก่อน เอาเอาไว้ให้ผ่อนบ้านเสร็จก่อน เอาไว้ให้ผ่อนรถหมดก่อนเฮ้ยเอาเอาไว้ให้อายุมากขึ้นกว่านี้ก่อน หรือเอาเอาไว้ให้สวยขึ้นก่อน หรืออ่าเอาเอาไว้ก่อนอะตอนนี้ไม่ว่างเลี้ยงลูกอยู่ให้ลูกโตก่อน ถ้าเรามีเงื่อนไขแบบนี้นะคะ ชีวิตของเราจะอยู่ที่เดิมหรือไม่ก็ต่ำลงกว่าเดิม เราจะไม่สามารถที่จะ up level ชีวิตของเราให้สูงขึ้นได้เหมือนคนอื่น ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราจะต้องผลักดันตัวเองนะคะ ยกตัวเองให้สูงขึ้นนะคะเราเอ้าทำบอกว่าตัวเองอายุเยอะแล้วทำวิดีโอไม่ได้ไปเลยค่ะนะคะใน YouTube มีสอนก็พิมพ์เลยค่ะ ว่าทำวิดีโอนะคะหรือทำ TikTok หรือทำ Facebook นะมีให้หมดสอนฟรีเขาสอนฟรีค่ะ เราสามารถไปดูได้ไม่มีข้ออ้าง ถ้าบอกว่าอุ้ยกว่าจะทำงานมาก็เหนื่อยแล้วกว่าจะเลิกงานมา จะเอาเวลาที่ไหนมาขายของออนไลน์นะคะถ้าคุณพูดแบบนั้นนะคะ คุณ คุณก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะคุณก็ไม่สามารถที่จะมีมากกว่าคนอื่นหรือไม่สามารถที่จะเพิ่ม ชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้นะคะถ้าเรายังมีข้ออ้างอยู่นะคะตัดข้ออ้างไปนะคะถ้าเรานะคะทำงานเอาเหตุงานประจำอยู่เลิกงานก็ได้แม้เออเลิกงานก็มาเฮ็ดได้หรือเอ่อก่อนที่จะไปทำงานอย่างพี่ยาย่าเปิดร้านเล็บใช่ไหมคะพี่ยาย่าไปส่งสินค้าลูกค้าตอนไหนพี่ยาย่าตื่นเช้ากว่าเดิมนะคะไปส่งสินค้าให้ลูกค้าตอนเช้าก่อนที่จะไปเปิดเปิดร้านค่ะก่อนที่จะไปเปิดร้านนะคะเนี่ยกลับมาพี่ยาย่าก็มาไลฟ์นะคะมาไลฟ์แบ่งปันเลิกงานก็มาไลฟ์แบ่งปันคือไม่มีข้ออ้างนะทำได้ตลอดนะบางช่วงไหนพี่ยาย่าก็โพสต์นะคะโพสต์แบ่งปันสิ่งดีๆโพสต์แบบคือขายแบบไม่ได้ขายนะคะอย่างเราโพสต์ให้บทความไปดีอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใส่สิ่งที่เราถือเอ่อเราถือสินค้าของเราหรือเรานะคะกินเราใช้แต่เราโพสต์ข้อความที่แบ่งปันสิ่งดีๆนะคะตื่นเช้ามาเนี่ย เราต้องคิดเลยว่าฉันจะให้อะไร ผู้คนดีเอาตื่นเช้ามาพี่ยายาก็จะคิดแล้วว่า จะให้อหย่าง TikTok ดีอ้าวจะแบ่งปันอะไร TikTok ดีนะคะก็จะคิดแล้วว่าจะแบ่งปันเรื่องราวอะไรดีๆให้กับคนใน TikTok ให้กับเพื่อนๆใน TikTok ตอนเช้าเราก็เต้นสนุกสนานให้ให้เขามีความสุขเอาตอนเย็นพี่ยาย่าก็มาแบ่งปันนี่ค่ะคือจะคิดเลยว่าเราจะแบ่งปันอะไรให้น้องๆที่อยู่ต่างแดนให้น้องๆอยู่ต่างแดนนะได้มีที่พึ่งทางใจได้มีความสุขได้มี การพัฒนานะด้านจิตวิญญาณนะพี่ยาย่าก็อยากจะแบ่งปันนะเพราะอย่างน้อยการแบ่งปันของเราคนที่เขากำลังมีปัญหาคนที่เขากำลังท้อกับชีวิตคนที่เขาไม่มีความสุขเขามาฟังเขาก็จะรู้ว่าวิธีสร้างความสุข ทำอย่างไรนะคะวิธีคิดแบบคนสำเร็จทำอย่างไรนั่นคือสิ่งที่พี่ยาย่านะมาแบ่งปันตื่นเช้ามานี่ก็จะบอกเลยว่าเอ้าเราจะให้อะไรโลกใบนี้ดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตเราอ่ะมันจะอยู่นานไปขนาดไหนนะคะเราก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้คนอย่างน้อยผู้คนเขาตื่นรู้มีชีวิตดีขึ้นนะคะเขาได้เรียนรู้เขามีความสุขขึ้นเราก็ได้บุญกุศลไปด้วยนะคะพี่ยาย่าถึงจะอายุเยอะแล้วนะแต่ก็ทำนะเพราะเราอยากให้เรามีคุณค่าเรารู้ตัวว่าเรามีคุณค่าเราก็มาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องนะคะเราก็ต้องดึงตัวเองขึ้นมาพัฒนาจิตวิญญาณของเราพัฒนาสมองของเรานะคะเราอย่าอยู่หยุดกับที่ถ้าเราไม่พัฒนานะคะคนอื่นเขาก็พัฒนาไปก่อนเราแล้วเราต้องพัฒนาเราต้องตามโลกให้ทันตอนนี้นะโลกเขาสู่ออนไลน์ใช่ไหมเราขายของอีหยังเขาก็เอาออกมาออนไลน์เขาอยากขายอีหยังเขาก็มาขายเอาเขาบ่มีทุนเขาก็เอาเอาเสื้อผ้ามือสองที่เขาใส่แล้วเอามาขายใส่ขายใน TikTok ขายใน Facebook ได้ค่ะพี่น้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนเริ่มจากเอาสินค้ามือสองของเรามาขายก็ได้เสื้อผ้ามือสองของเราอย่างเงี้ยโพสต์ขายใน Facebook TikTok อย่างเงี้ยเออเราก็บอกแล้วเราก็ก็ทำแบบนี้นะคะคือถ้าเราไม่มีทุนเราก็เก็บทุนไว้แล้วก็ไปซื้อของมาขายได้ค่ะคือมันไม่มีข้ออ้างถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตถ้าเราอยากมีเงินเพิ่มนะคะเราก็ทำแบบนี้นะคะและที่สำคัญอย่าไปโฟกัสปัญหาให้เราโฟกัสความสุขนะคะโฟกัสความสุขถ้าเห็นว่าเออกำลังจะคิดเรื่องปัญหาถ้าเรามีลูกอยู่ก็ไปเล่นกับลูกเล่นกับหมากับแมวหรือเดินออกไปนอกบ้านไปไปรดน้ำต้นไม้ไป ชมสวนดอกไม้จังซี่น่ะหรือก็ไปวิ่งออกกำลังกายไปเดินเล่นหรือก็เปิดเพลงมันๆเต้นกับพี่น้องมันก็จะเป็นการออกจากปัญหาพอเราออกไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกดีเราเข้ามาเราสามารถที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเราได้ง่ายค่ะนะคะการที่เรามีความสุขแล้วเรารู้สึกดีกับตัวเองนะคะปัญหาทุกปัญหามันจะแก้ได้ด้วยสติที่มีความสุขนะและสติที่นะคะเพลินๆของเราเราสามารถแก้ได้ปัญหามันมาให้เราแก้อย่าหนีปัญหานะคะแล้วก็อย่ากลัวปัญหาให้เรารู้สึกว่าปัญหาคือเงินปัญหาคือเงินปัญหาคือความร่ำรวยแล้วเราจะไม่กลัวปัญหานะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ย่าอยากลาไปก่อนเราเจอกันใหม่มื้ออื่นเด้อจ้าเจอกันใหม่มื้ออื่นจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วค่ะ